สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ วันนี้เราก็กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับวิชาคณิตศาสตร์เนาะในวันนี้นะคะเราก็จะมาเรียนนะคะมาเรียนรู้ในบทใหม่นะคะวันนี้เราจะมาขึ้นบทที่ 5 กันนะคะ เป็นเรื่องของการคูณนั่นเองนะคะ การคูณเนี่ยพวกเราเนี่ยได้พบได้เจอกันมาตั้งแต่ระดับชั้นป.1 กันเลยใช่ไหมคะทีนี้ในชั้นป.4 ของพวกเราเนี่ยนะคะก็จะมาเรียนรู้ในการคูณที่ลึกซึ้งมากยิ่งขึ้น การคูณของจำนวนที่มากยิ่งขึ้นนะคะ ถ้าพร้อมกันแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลย สำหรับจุดประสงค์นะคะในการเรียนรู้นะคะของบทนี้นะคะ เมื่อนักเรียนดูคลิปนะคะคลิปนี้จบไปนะคะนักเรียนจะต้องสามารถนะคะ อธิบายหลักการนะคะของการคูณนะคะจำนวนที่มี1หลักกับจำนวนที่มากกว่า4หลักได้นะคะสามารถแสดงวิธีการคูณนะคะของจำนวนที่มี1หลักกับจำนวนที่มี4หลักได้นั่นเองนะคะ อธิบายได้และก็ต้องหาผลคูณได้ด้วยนะคะ ส่วนในเรื่องของการคูณนะคะเรามาทบทวนการคูณกันหน่อยนะคะการคูณเนี่ยเราคุ้นเคยกันดีอยู่แล้วนะคะไม่ว่าจะเป็นการท่องสูตรคูณนะคะหรือการเรียนมาตั้งแต่ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่1 2 3เลยนะคะเดี๋ยวคุณครูจะให้พวกเรานั้นนะคะลอง จับคู่นะคะจับคู่ตัวเลขนะคะ โจทย์นะคะการคูณนะคะกับผลคูณนะคะ ลองจับคู่ดูนะคะให้เวลาทำนะคะห้ามขี้โกงนะคะให้นักเรียนพอสคลิปแล้วก็ลองคิดดูนะคะ ถ้าพร้อมแล้วนะคะ เริ่มเลยค่ะ เดี๋ยวคุณครูจะให้นักเรียนลองคิดดูก่อนนะคะ ลองคิดดูก่อนแล้วจับคู่นะคะเมื่อครบเวลานะคะ ถ้านักเรียนทำเสร็จแล้วนะคะเดี๋ยวคุณครูจะเฉลยนะคะ ข้อที่1นะคะในข้อที่1ของเรานะคะ9คูณ5นะคะ9คูณ5 9คูณ5ได้เท่าไหร่คะนักเรียนลองโยงเส้นไปที่ฝั่งตรงข้ามนะคะ9คูณ5นะคะนักเรียนสามารถท่องสูตรคูณแม่9ได้เลยนะคะ9 5 45นั่นเองโยงมาเลยค่ะ โยงมาได้เลยถูกไหมคะนักเรียน สำหรับคนที่ตอบถูกนะคะเก่งมากๆข้อที่2นะคะ12คูณ8นะคะ12คูณ8สามารถท่องสูตรคูณได้อีกแล้วนะคะ ท่องสูตรคูณแม่12 12คูณ8 12 1เป็น12สามารถไล่ได้เลยนะคะ12 8เป็น96นั่นเอง ต่อไปข้อสุดท้ายนะคะข้อสุดท้าย7คูณ6นะคะนักเรียนสามารถท่องสูตรคูณแม่7ได้เลยนะคะ7 6 42นั่นเองนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับการจับคู่นะคะทบทวนการคูณง่ายมากๆนะคะ แต่คีย์หลักนะคะที่สำคัญที่สุดก็คือนักเรียนจะต้อง ท่องสูตรคูณให้แม่นนะคะนักเรียนจะมีประโยชน์นะคะ นักเรียนจะสามารถนำมาใช้ประโยชน์ได้ในบทนี้นั่นเองโอเค เรามาดูที่การคูณในระดับชั้นป.4 ของพวกเราดีกว่านะคะ เมื่อสักครู่นี้เป็นการคูณแบบ ง่ายๆทั่วๆไปนะคะทีนี้เรามาดูความหมายการคูณสักนิดหนึ่งก่อนที่เราจะเริ่มกันการคูณนะคะการคูณหมายถึงการบวกจำนวนนะคะการบวกกันของจำนวนนะคะ ที่เท่ากันนะคะหลายๆครั้ง หมายความว่าการบวกกันของจำนวนที่ซ้ำกันหรือเหมือนกันนั่นเองนะคะนักเรียนยกตัวอย่างเช่นจำนวนนี้นะคะ8บวก8บวก8นะคะ8บวก8บวก8บวก8นะคะ4ครั้งใช่ไหมคุณครูพูดถูกไหมเนี่ยนะคะ8บวก8บวก8บวก8นะคะบวกกัน4ครั้ง เมื่อนักเรียนดูแบบนี้นะคะให้นักเรียนดูนะคะมันจะหมายถึงการคูณได้นะคะหมายถึงการคูณก็คือ นับนะคะนักเรียนดูจำนวนที่ซ้ำมันมีจำนวนที่ซ้ำกันกี่ตัว1 2 3 4เห็นไหมคะจำนวนที่ซ้ำกันนะคะ4ตัว มันซ้ำกัน4ตัว เห็นไหมหมายถึงนะคะหมายถึง4คูณ8นะคะนี่ หมายถึง4คูณ8เมื่อ4ตัวนี้นะคะ4ตัวนี้มาจากไหนนะคะ4ตัวนี้มาจากจำนวนตัวนะคะ ที่มันซ้ำกันนะคะ ซ้ำกันหรือเหมือนกันนะคะจำนวนตัวที่ซ้ำกันนะคะซ้ำกันกี่ตัวซ้ำกัน4ตัวก็เลยคูณด้วย4นะคะก็เลยเอา4มาเป็นตัว มาเป็นตัวตั้งนะคะและก็คูณ8นะคะคูณ8ตัวนี้นะคะ8ตัวนี้ก็คือ ตัวที่ซ้ำนะคะ ตัวที่ซ้ำนั่นเอง นักเรียนสามารถเปลี่ยนจากการบวกเป็นการคูณได้ดังนี้นะคะเพื่อลดเวลานะคะในการบวกนะคะจำนวนที่มากๆนะคะ4คูณ8ก็คือ8นะคะ มาคูณกัน4ครั้งนำตัวเลข8มาคูณกัน4ครั้งนั่นเองนะคะ จำนวนที่ซ้ำหรือนักเรียนจะคูณพูดง่ายๆแบบนี้นะคะถ้าจะเปลี่ยนจากการบวกเป็นการคูณนะคะก็คือจำนวนที่ซ้ำคูณกับตัวที่มันซ้ำนะคะโอเค สำหรับในเรื่องที่เราจะมาเรียนในวันนี้นะคะนี่อยู่ตรงนี้ค่ะนักเรียน อยู่ตรงนี้เลยนะคะก็คือการคูณจำนวน1หลักกับจำนวน4หลักนั่นเอง วิธีการนะคะให้นักเรียนนะคะนำจำนวน1หลักนะคะเป็นตัวคูณ ให้มันเป็นตัวคูณอย่าเอามันไปเป็นตัวตั้งเด็ดขาดนะคะแล้วให้นำไปคูณนะคะโดยที่ให้นักเรียนคูณในหลักหน่วยก่อนนะคะแล้วค่อยคูณในหลักถัดไปทางซ้ายมือนะคะ พูดแบบนี้อาจจะงงเดี๋ยวนักเรียนมาดูตัวอย่างนะคะตัวอย่าง 39,624 นะคะคูณกับ4นะคะเวลาคูณให้นักเรียนตั้งคูณนะคะตั้งคูณหรือคูณในแนวตั้งนั่นเองนะคะ 39,624 คูณกับ4นะคะ เวลาคูณให้นักเรียนทำการคูณทีละหลักใช่ไหมคะ คูณที่หลักหน่วยก่อนนะคะแล้วค่อยเลื่อนไปทางซ้ายนะคะและคูณมันไปทุกตัวนะคะ ขีดเส้นใต้นิดนึงให้กับตัวคูณนะคะขีดเส้นใต้ให้กับตัวคูณ ต่อไปเรามาทำการคูณกันเลยนะคะ4คูณ4ได้เท่าไหร่คะนักเรียน4 4 16ใช่ไหมคะ16นี้นะคะถ้าเกิน10นะคะให้เราทดหลัก10เนี่ยนะคะเอาไปทดไว้ที่หลักถัดไปทางซ้ายมือของเรานะคะ ถ้าเกิน10นะคะ อย่างตอนนี้เราคูณได้16นะคะให้เราใส่6นะคะให้ตรงหลักและทด1นะคะ ต่อไปหลัก10นะคะคูณในหลัก10มาคูณหลักนี้หลัก10 4คูณ2ใช่ไหมคะ4คูณ2 4 2เป็น8นะคะ8อย่าลืมว่าตอนนี้เรามีตัวทดนะคะเรามีตัวทดอยู่1เพราะฉะนั้นเราก็จะต้องบวกตัวทดด้วยกลายเป็น9นั่นเองนะคะ เวลาเขียนให้นักเรียนเขียนให้ตรงหลักที่เราคูณนะคะต่อไปคูณที่หลักถัดไป4คูณ6นะคะ4 6นะคะ4 6 24นะคะ24เกิน10อีกแล้วก็ใส่4ทด2นะคะขอโทษนะคะ ไม่ตรงเท่าไหร่4ทด2เองนะคะ ต่อไปนะคะคูณในหลักพันนะคะคูณหลักถัดไปก็คือหลักพัน4คูณ9นะคะ4คูณ9หรือนักเรียนจะท่องสูตรคูณแม่9ก็ได้นะคะ9 1 9 9 2 18 9 3 27 9 4 36ใช่ไหมคะ9 4 36นะคะบวกตัวทดอีก2นะคะ3 6 37 38นั่นเองใส่8นะคะ ทด3นี่แบบนี้นะคะต่อไปนะคะหลักสุดท้ายนะคะหลักหมื่นนะคะ4คูณกับ3นะคะ4 3เป็น12นะคะ4 3 12และนักเรียนก็ทำการทำไงคะบวกตัวทดใช่ไหมคะบวกตัวทด12บวกตัวทดอีก3เป็น15นะคะ15นะคะ5และ1นะคะให้นักเรียนเติมลงไปแบบนี้นะคะถ้ามันเกินเป็นอะไรไหม เกินหลักเป็นอะไรไหมคะไม่เป็นไรนะคะ ไม่เป็นไรเลยเสร็จเรียบร้อยไม่มีตัวคูณต่อนะคะนักเรียนทำการขีดเส้นใต้2เส้นนะคะเพื่อแสดงคำตอบ เรียบร้อยแล้วนะคะแบบนี้เลย เขียนต่ออบตอบนิดนึงนะคะ เขียนตอบนิดนึง เวลาตอบให้นักเรียนตอบเป็นตัวเลขไทยให้สวยงามนะคะ8เรียบร้อยแล้วนะคะคำตอบของเราก็คือ 158,496 นั่นเองนะคะ อย่าลืมนะคะหลักการสำคัญของการคูณนะคะให้เรานำจำนวนนะคะที่เป็นจำนวน1หลักแบบนี้นะคะมาเป็นตัวคูณนะคะแล้วก็เอาไปคูณนะคะกับตัวตั้งที่มีจำนวนมากๆแบบนี้นะคะโดยการคูณนั้นนะคะนักเรียนจะต้องนำไปคูณที่หลักหน่วยซะก่อนนะคะแล้วก็ถัดไปก็เป็นหลัก10หลักร้อยหลักพันหลักหมื่นไปเรื่อยๆนะคะโดยทุกๆครั้งที่การคูณเกิน10นะคะนักเรียนก็ต้องนำไปทดที่หลักถัดไปนั่นเองนะคะ โอเค1หลักนะคะผ่านไป เรามาดูซิว่าถ้าเกิดเราคูณจำนวน2หลักล่ะ จะเป็นอย่างไรนะคะการคูณจำนวน2หลักนั้นก็คล้ายๆกันนะคะ แต่จะแตกต่างกันโดยที่นะคะ ให้นักเรียนนะคะนำจำนวนนะคะหลักหน่วยนะคะ ไปคูณทุกตัวของตัวตั้งก่อนนะคะ แล้วค่อยนำหลัก10นะคะไปคูณทุกตัวของตัวตั้งเช่นเดียวกัน สุดท้ายนะคะให้นำผลคูณของทั้งสองอย่างมารวมกันพูดไปอาจจะงง เพราะฉะนั้นเรามาทำตัวอย่างกันนะคะ ตัวอย่างข้อที่2 56นะคะ คุณครูใช้ตารางนะคะในการช่วยเนาะเราจะได้จดจำตำแหน่งของมันได้นะคะ56คูณกับ20 56คูณกับ20นะคะ ขีดเส้นใต้นิดนึงให้กับตัวคูณนะคะจะได้ไม่หลงลืม โอเค เวลาคูณใช่ไหมคะให้นำจำนวนในหลักหน่วยไปคูณหลักไปคูณทุกตัวของตัวตั้งนะคะทุกหลักในตัวตั้งเนี่ยคูณให้เรียบร้อยหลักหน่วยของตัวคูณคือเลข0ใช่ไหมคะคูณนะคะ ตัวแรก0นะคะ0คูณ6ใช่ไหมคะ0คูณ6ก็ได้0ค่ะ ต่อไป0คูณ5ก็ได้0นะอย่าลืมว่าเลข0คูณอะไรก็ได้0นะคะนักเรียนโอเค ต่อไปนะคะหลักสำคัญนะคะหรือข้อสังเกตสำคัญจะอยู่ตรงนี้นะคะทุกๆครั้งที่นักเรียนคูณที่หลัก10นะคะนักเรียนจะต้องนำคำตอบมาเติมลงในหลัก10นะคะห้ามมาเติมในช่องหลักหน่วยเด็ดขาดนะคะ เพราะตอนนี้เราคูณอยู่ในหลัก10นะคะคูณในหลัก10เติมลงไปใน ช่องหลัก10เท่านั้นโอเค2คูณ6นะคะ อันแรกคูณทุกตัวเหมือนเดิม2คูณหลักหน่วยก่อน2 6 10 2ใส่2ทด1เห็นไหมคะ ใส่2ทด1ให้เรียบร้อยต่อไป2คูณหลัก10นะคะ2 5เป็น10นะคะบวกตัวทดอีก1เป็น11นะคะใส่ลงไปเลยนะคะเกินข้างหน้าเกินหลัก แบบนี้ไม่เป็นไรนะคะจากนั้นให้นำทั้ง2หลักที่เราคูณได้เมื่อสักครู่นี้มาบวกกันนะคะนักเรียนนำมันมาบวกกันให้เรียบร้อยนะคะ หลักหน่วยนะคะ0ไม่มีตัวบวกเราดึงลงมาเลย0นะคะหลัก10 0บวก2ได้2นะคะหลักร้อย1ไม่มีตัวบวกดึงลงมาหลักพัน1ไม่มีตัวบวกก็ดึงลงมาเช่นเดียวกันเรียบร้อยแล้วให้เราขีดเส้นใต้2เส้น เพื่อแสดงคำตอบนะคะ แบบนี้นั่นเอง โอเคไหมคะ การคูณนะคะ เสร็จแล้วเราก็ตอบนะคะ ตอบเลย 1,000 นะคะ120 นั่นเอง ทีนี้เราสังเกตนะคะนักเรียนเราสังเกตดูที่ผลคูณของหลักหน่วยนักเรียนเห็นไหมคะผลคูณของหลักหน่วยเนี่ยถ้าหากหลักหน่วยของตัวคูณลงท้ายด้วย0นะคะผลคูณนะคะจะได้0เสมอนะคะเพราะฉะนั้นนักเรียนสามารถทำวิธีง่ายๆแบบนี้ได้เลย นักเรียนสามารถนำ5นะคะ16คูณกับ2แบบนี้ได้นะคะมาดูเป็นแบบไหนนะคะ วิธีที่คุณครูพูดนะคะเราใช้โจทย์เดิมนะ2คูณ6 12ใช่ไหมคะทด1 2 5เป็น10บวกตัวทดเป็น11และสุดท้ายนะคะ20เนี่ยนะคะ จาก20นะคะคุณครูลดเหลือ2ใช่ไหมอย่าลืมนะคะว่าเดิมทีมันมี0อยู่ด้วยให้เอา0มาเติม แบบนี้นะคะก็จะได้คำตอบที่เป็นยังไงกันคะเหมือนกันเป๊ะๆเลยนะคะนี่คือวิธีคิดแบบลัดนั่นเองโอเค นะคะสำหรับวันนี้เนาะคุณครูก็ขอจบนะคะการเรียนการสอนของพวกเราไว้ นะคะแต่เพียงเท่านี้นะคะแต่อย่าลืมนะคะวันนี้เรามีงานมอบหมายนะคะให้กับนักเรียนนะคะมีงานทั้งหมด2ชิ้นด้วยกันนะคะ ชิ้นที่1นะคะให้นักเรียนส่งคลิปวิดีโอการท่องสูตรคูณนะคะแม่6ถึงแม่12นะคะแม่6ถึงแม่12ทำเหมือนเดิมเลยนะคะเหมือนที่นักเรียนเคยท่องส่งให้คุณครูนะคะและงานที่2ก็คือให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดนะคะที่1หน้า94และ95มีงานทั้งหมด2ชิ้นทำเสร็จแล้วอย่าลืมถ่ายรูปส่งและส่งคลิปวิดีโอมาในกลุ่มไลน์ให้คุณครูดูด้วยโอเค ถ้านักเรียนเข้าใจกันแล้วนะคะคุณครูก็ขออนุญาตนะคะ จบการเรียนการสอนของพวกเราไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ